วันนี้นะคะช่อง Podcast Coach A Easy Money จะพูดในเรื่องของวางแผนเกษียณ การที่เราวางแผนเกษียณนะคะ เราทำงานเราก็อยากที่จะเกษียณนะคะ การที่เราจะวางแผนเกษียณได้ คนที่มีอายุอย่าง A เองก็ สี่สิบ กว่านะคะ การที่เราจะเริ่มวางแผนเกษียณ เราก็จะต้องวางแผนก่อนว่าเราจะต้องใช้ชีวิตแบบไหน เราอยากใช้ชีวิตอย่างไรในบั้นปลายของชีวิตของเรา แล้วคนที่เริ่มต้นเก็บเงินตอนอายุ ห้าสิบ ปี เขาวางแผนเกษียณกันแบบไหน ยังไม่สายเกินไปนะคะ การวางแผนเกษียณเพื่อใช้ชีวิตบั้นปลายเป็นเรื่องสำคัญมากๆค่ะ สำหรับผู้ที่มีอายุ ห้าสิบ ปี หรือเข้าสู่วัยเลขห้า มาได้หลายปีแล้ว แต่ยังไม่มีเงินเก็บเพื่อใช้ยามเกษียณ ยังไม่สายเกินไปที่จะเริ่มต้นวางแผนเกษียณนะคะ เพราะคนส่วนใหญ่จะทำงานจนถึงอายุไม่เกิน หกสิบ ปี จึงมีระยะเวลาเหลือสำหรับเก็บเงินไว้ใช้ยามเกษียณไม่เกิน สิบ ปีค่ะ แต่ใครที่ยังมีร่างกายแข็งแรง และยังสามารถทำงานได้หลังอายุ หกสิบ ปีไปแล้ว จะมีระยะเวลาทำงานเก็บเงินไว้ใช้ตอนเกษียณได้ยาวนานขึ้นค่ะ เหตุผลที่การวางแผนเกษียณเป็นเรื่องสำคัญก็เพราะปัจจุบันคนส่วนใหญ่มีอายุยืนยาวมากขึ้นค่ะ จากการดูแลสุขภาพของตัวเอง และนวัตกรรมทางด้านการแพทย์ที่ทันสมัยช่วยทำให้คนอายุไขเฉลี่ยของคนส่วนใหญ่มีอายุยาวนานขึ้น ดังนั้นหากเกษียณไปแล้ว และไม่มีเงินเก็บหรือรายได้เข้ามา คงต้องใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างยากลำบากอย่างแน่นอนค่ะ การเริ่มต้นวางแผนเกษียณด้วยการเริ่มต้นเก็บเงินตอนอายุ ห้าสิบ ปี ถือว่ายังไม่สายเกินไปค่ะ และยังสามารถทำได้หากมีการวางแผนที่ดี ส่วนจะมีวิธีการเก็บเงินอย่างไรนั้น วันนี้มีวิธีมีคำแนะนำให้ลองไปทำตามกันดูได้เลยค่ะ หก วิธีวางแผนเกษียณเก็บเงินตอนอายุ ห้าสิบ ปี หนึ่ง วางแผนเกษียณ สำรวจค่าใช้จ่าย สิ่งแรกที่ควรทำสำหรับการวางแผนเกษียณเริ่มต้นเก็บเงินตอนอายุ ห้าสิบ ปีก็คือ การสำรวจค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้ในแต่ละเดือนว่ามีจำนวนเท่าไหร่ ทั้งค่าใช้จ่ายในปัจจุบัน ค่าใช้จ่ายที่คาดว่าจะต้องใช้ในอนาคตยามที่ต้องมีชีวิตภายหลังเกษียณการทำงาน และประเมินว่าแต่ละเดือนต้องใช้เงินจำนวนเท่าไหร่ รวมถึงระยะเวลาที่จะใช้ชีวิตอยู่อีกนานเท่าไหร่ จากการสำรวจค่าใช้จ่ายต่างๆ จะทำให้เรามองเห็นภาพกว้างๆว่าเราจำเป็นต้องมีเงินออมเท่าไหร่ เมื่อใช้ในช่วงวัยเกษียณ การสำรวจค่าใช้จ่ายยังช่วยทำให้เห็นภาพด้วยว่าอะไรคือสิ่งที่ ไม่จำเป็น อะไรเป็นค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย ซึ่งเราควรประหยัดหรือใช้จ่ายลดลง เพื่อมีเงินออมใช้ตอนเกษียณเพิ่มมากขึ้นค่ะ สำรวจความต้องการของเราด้วยนะคะ ว่าเราต้องการใช้ชีวิตแบบไหนตอนเกษียณ สอง วางแผนเกษียณสำรวจหนี้สินค่ะ การสำรวจหนี้สินเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จำเป็นต้องทำเป็นอย่างแรกๆค่ะ ในการวางแผนเกษียณ เพราะหากเริ่มต้นเก็บเงินตอนอายุ ห้าสิบ ปี ถ้ามีหนี้สินจำนวนมาก จะมีเงินเก็บก้อนโตคงทำได้ยากค่ะ เพราะรายได้ที่หามาต้องเอาไปใช้หนี้สินหมด การสำรวจหนี้สินจะทำให้เรารู้ว่าเราจะเหลือเงินเพื่อเป็นเงินออมเท่าไหร่ นอกจากรู้ว่ามีหนี้สินเท่าไหร่แล้ว ก็ต้องวางแผนชำระหนี้สินให้หมดโดยเร็ว เพื่อจะได้มีระยะเวลาเก็บเงินมากขึ้น แต่หนี้สินหรือค่าใช้จ่ายบางอย่างก็ใช่ว่าจะเป็นภาระเสียอย่างเดียว อีกมุมหนึ่งก็เป็นการออมได้ด้วยเช่นกันค่ะ เช่นหนี้จากการผ่อนบ้าน ผ่อนคอนโด หรือการซื้อประกันชีวิตในรูปแบบการเก็บเงินออมที่มีเงินคืนเมื่อครบอายุกรมธรรม์ ในอนาคตหนี้สินรูปแบบนี้จะเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินและยังสามารถสร้างผลตอบแทนกลับคืนให้เราได้ เช่น นำบ้านหรือคอนโดปล่อยเช่า สาม วางแผนเกษียณ เช็คทรัพย์สินของมีค่า ส่วนใครตอนทำงานอยู่เอาแต่ช้อปปิ้งซื้อของใช้ไม่ได้วางแผนเกษียณ เก็บเงินออมไว้ใช้บั้นปลาย จนปัจจุบันอายุเข้าสู่วัยเลขห้าแล้ว คงต้องรีบกลับมาตั้งสติและเริ่มวางแผน การเงินเก็บออมลดการใช้จ่ายซื้อของฟุ่มเฟือย เพื่อให้ชีวิตหลังเกษียณได้อยู่อย่างสุขสบาย นอกจากการลดใช้จ่ายหรือซื้อของฟุ่มเฟือยแล้ว คงต้องหันมาดูว่าปัจจุบันเรามีทรัพย์สินหรือสิ่งของอะไรที่มีค่าสามารถนำมาแปลงเป็นเงินได้บ้าง โดยทรัพย์สินหรือของมีค่านั้นควรปลอดหนี้หรือต้องชำระเมื่อสำรวจดูแล้ว หากเป็นของใช้ที่ไม่ได้ใช้ หรือไม่ต้องการเก็บไว้แล้ว ก็สามารถนำออกมาขาย เพื่อแปลงเป็นเงินสดเก็บไว้ หรือนำเอาเงินสดไปลงทุนในรูปแบบอื่นๆ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มได้ด้วยค่ะ หรือแม้แต่ของใช้ภายในบ้านที่ซื้อมาแล้ว ไม่ได้ใช้แล้ว สามารถนำออกมาขายแปลงเป็นเงินได้อีกด้วยค่ะ สี่ วางแผนเกษียณ หาทางเพิ่มรายได้การวางแผนเกษียณเริ่มต้นเก็บเงินตอนอายุ ห้าสิบ ปี หากพึ่งพาเฉพาะรายได้ที่ได้จากการทำงานประจำเพียงอย่างเดียว ในปัจจุบันอาจจะไม่เพียงพอแล้วนะคะ เพราะอย่าลืมว่าเรามีหนี้สินและค่าใช้จ่ายประจำเดือนที่ต้องชำระด้วย และที่สำคัญคนที่ก้าวสู่วัยเลขห้า มีระยะเวลาเหลือในการเก็บเงินเพื่อใช้ในวัยเกษียณอีกไม่มากนัก การเพิ่มรายได้จากงานประจำที่ทำจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นค่ะ โดยต้องหารายได้เพิ่มนอกเหนือจากรายได้หลัก ไม่ว่าจะเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพที่สอง ซึ่งปัจจุบันสามารถทำได้อย่างมากมาย และไม่รบกวนงานประจำด้วย แต่จะเป็นงานอะไรนั้นขึ้นอยู่แต่ละบุคคลว่ามีทักษะหรือความสามารถด้านใดค่ะ นอกจากนี้การหารายได้เพิ่มยังสามารถทำได้ด้วยการลงทุนรูปแบบต่างๆ ที่สามารถทำผลตอบแทนหรือสร้างรายได้จากทรัพย์สินที่มีอยู่ด้วย เช่นการปล่อยอสังหาริมทรัพย์ให้เช่า ซึ่งความเป็นจริงแล้วรูปแบบการหารายได้เพิ่มปัจจุบันมีอยู่มากมายหลายวิธีด้วยกัน ซึ่งไม่ใช่แค่การทำงานเสริมหรือการทำอาชีพที่สองเท่านั้นค่ะ ห้า วางแผนเกษียณเริ่มต้นเก็บเงิน หลังจากที่เราทำตามข้อ หนึ่งถึงสี่ คงต้องเริ่มต้นการวางแผนเกษียณเริ่มต้นเก็บเงินโดยทำบัญชีรายรับรายจ่าย ตั้งเป้าหมายว่าชีวิตหลังเกษียณต้องใช้เงินเท่าไหร่ หรือต้องมีเงินออมจำนวนเท่าไหร่ เพื่อจะได้วางแผนเก็บเงินได้ตามที่ต้องการ ซึ่งรูปแบบการวางแผนเก็บเงินนั้นอาจจะไม่ใช่เป็นรูปแบบเงินสดอย่างเดียว อาจจะเป็นการซื้อประกันชีวิตที่ได้เงินคืนเมื่อถึงอายุกรมธรรม์ การเก็บเงินในหุ้นกู้ตราสารหรือพันธบัตรก็สามารถทำได้ทั้งหมดค่ะ หก วางแผนเกษียณดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจ นอกเหนือจากวางแผนเกษียณด้านการเงินเพื่อใช้ตอนบั้นปลายแล้ว การดูแลสุขภาพร่างกายและสุขภาพใจเป็นสิ่งที่จำเป็นไม่แพ้กันค่ะ เพราะจะพบว่าค่าใช้จ่ายของคนในช่วงวัยสูงอายุนั้น คือค่ารักษาพยาบาลโดยเฉพาะโรคภัยไข้เจ็บสารพัดโรค การทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงมีโรคภัยที่น้อยที่สุดเป็นหนทางช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในยามเกษียณได้อีกทางหนึ่ง แม้ว่าเราอาจจะมีเงินเก็บไม่มากนักก็ตาม ทั้งหมดนี้ก็เป็น หก วิธีวางแผนเกษียณ เริ่มต้นเก็บเงินตอนอายุ ห้าสิบ ปี เพื่อใช้บั้นปลายที่ทำได้ไม่ยากเลยนะคะ ทำได้ทุกคนแต่ทางที่ดีควรเริ่มต้นวางแผนการเงินตั้งแต่อายุน้อยๆค่ะ หรือตั้งแต่เริ่มต้นทำงานจะทำให้มีเงินเก็บจำนวนมาก และไม่ต้องรีบร้อนเก็บเงินในช่วงระยะเวลาที่เหลือไม่มากก่อนที่จะเกษียณอายุการทำงานด้วยนะคะ และนี่คือการวางแผนเกษียณตอนคุณอายุ ห้าสิบ นะคะ เอแนะนำนะคะ ในส่วนของคนที่มีอายุ ห้าสิบ แล้ว คุณก็เริ่มที่จะต้องเก็บเงินแล้วนะคะ ส่วนใครที่อายุไม่ถึงเริ่มต้นเก็บเงินตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ตั้งแต่เริ่มทำงานก็ต้องเริ่มเก็บเงินวางแผนเกษียณได้แล้วนะคะ เอเคยทำบทความในเรื่องของเกษียณมามากมายนะคะ ก็ลองไปดูได้นะคะใน playlist ต่างๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ playlist การเงินนะคะ ก็ไป ฟังได้เลยนะคะ ในช่วงของ Podcast หรือคลิปต่างๆที่เอเคยทำนะคะ ฝากไว้นะคะสำหรับช่องของเอเองนะคะ จะมีบทความดีๆ จะมีแง่คิดดีๆ Mindset สำหรับคนที่ประสบความสำเร็จ รีวิวหนังสือต่างๆนะคะ ก็เอามาฝากกันไว้ในทุกๆวันในช่องของ เอเองนะคะ ใครที่อยากที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ เอแนะนำอ่านหนังสือนะคะ หนังสือในเรื่องของการเงิน หนังสือที่แนะนำมีทั้งหมด สาม เล่มด้วยกันนะคะ เล่มแรกก็คือ Money หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ ของคุณจักรพงษ์เมธพันธ์นะคะ เล่มนี้นะคะ เป็นเล่มแรกที่เออ่านของคุณจักรพงษ์เมธพันธ์ของโค้ชหนุ่ม เล่มนี้นะคะ ทำให้เอวางแผนการเงินปลดหนี้ได้ด้วยเล่มนี้เลยค่ะ เล่มที่สองนะคะ Money Summary นะคะ เป็นเล่มที่อ่านเข้าใจง่ายนะคะ สรุปในเรื่องของการเงินของโค้ชหนุ่มนะคะ เซนเซแปะนะคะ คุณวิทูลสมกิจบูลเป็นลูกศิษย์ของโค้ชหนุ่มนะคะ ก็ได้ทำ short note ทำให้เข้าใจง่ายในเรื่องของการเงิน อ่านจบได้ภายใน สาม ชั่วโมง อีกเล่มหนึ่งนะคะ ของคุณพอนะคะ คุณภัทรพลศิลปาจารย์ เป็นเล่มที่น่าอ่านอีกเล่มหนึ่ง Money Mastery ค่ะ มั่งคั่งทางชีวิตนะคะ ความมั่งคั่งไม่ใช่แค่เรื่องของการเงินอย่างเดียวนะคะ คุณจะต้องมีชีวิตที่สมดุลสมบูรณ์ในทุกด้านด้วยค่ะ ต้องใช้ชีวิตแบบ Life Balance ครอบครัวดี งานดี เงินดี ความสัมพันธ์ที่ดี ชีวิตส่วนตัวที่ดีด้วยนะคะ ถึงจะเรียกว่าความมั่งคั่งค่ะ หนังสือเล่มนี้พูดในเรื่องของการลงทุน ทำยังไงให้เงินงอกเงยด้วยนะคะ ใครที่อยากที่จะมีชีวิตแบบมั่งคั่งทางชีวิตต้องหนังสือเล่มนี้เลยนะคะ Money Mastery ค่ะ สามเล่มนี้นะคะที่เออยากที่จะแนะนำทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะคะ พัฒนาตัวเองที่ลงทุนที่น้อยที่สุดคือการอ่านหนังสือค่ะ ฝากไว้นะคะสำหรับช่องของ เอ เองนะคะ ช่องโค้ช เอ สอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิตโค้ช เอ Easy Money